ครับก็สวัสดีช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับของวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับซุ้มมีดไวทันใจของเรานะครับก็มีมีดมานำเสนอจำนวน ห้า เล่มนะครับอ่า ทั้ง ห้า เล่มนะครับเสนอขายในราคาเล่มละ แปดร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับผมนะครับ อ่าเพิ่งทำเสร็จเมื่อตอนหัวค่ำนะครับแล้วก็เลยได้ลงคลิปดึกไปหน่อยนะครับก็ขอโทษ เอฟ ซี และลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับที่ลงคลิป ดึกไปหน่อยนะครับอ่าตอนนี้ก็ประมาณทุ่มครึ่งแล้วนะครับอ่าโดยมีดเล่มที่หนึ่งนะครับใบมีดยาว สิบจุดหก นิ้วนะครับ ด้ามยาว หกจุดสอง นิ้วนะครับท้องกว้าง สอง นิ้วสันกกหนา แปด มิลไล่ระดับนะครับทิ้งผิวไฟนะครับเล่มเล่มที่หนึ่งนะครับ อ่า เป็นงานตีร้อนจาก เหล็กแหนบนะครับ เหล็กแหนบห้าหนึ่งหกศูนย์ขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับอบคืนไฟ สองรอบนะครับ ด้ามและฝักทำจากไม้ประดู่นะครับรัดหวายปอกเก้าสวยงามนะครับนี่นะครับเล่มที่หนึ่งนะครับทิ้งผิวไฟนะครับ เล่มละแปดร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับ อ่า ต่อมานะครับเล่มที่สองนะครับ อ่าเล่มที่สองเล่มนี้นะครับอ่าต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามีดคมนะครับ อ่าเล่มที่สองใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ ด้ามยาว หกจุดสาม นิ้วนะครับท้องกว้าง สอง นิ้วสันกกหนา แปด มิลไล่ระดับนะครับ นี่นะครับ อ่า เสนอขายในราคาเล่มละ แปดร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับผมนะครับเข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่นะครับ ปักหมุดด้วยมิเนียมนะครับ อ่า ต่อมาเล่มที่สามนะครับใบมีดยาว สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ด้ามยาว หก นิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วสันกกหนา เจ็ด มิลไล่ระดับนะครับนะครับผมนี่นะครับสวยงามมากนะครับนะครับผมนะครับแล้วก็ลงให้ ค่ำๆมืดๆนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวน้องป้อทาทาน้ำมันที่ด้ามให้อีกนิดนึงนะครับนะครับเพื่อ รักษาเนื้อไม้นะครับก็จะสวยงามมากนะครับผมมีดสวยงามมากนะครับตัวจริงสวยงามมากนะครับผม ต่อมานะครับเล่มที่สี่นะครับ ใบมีดยาว สิบสาม นิ้วนะครับ ด้ามยาว หกจุดห้า นิ้วนะครับท้องกว้าง สอง นิ้วสันกกหนา แปด มิลไล่ระดับนะครับอ่าสำหรับคนที่ต้องการใบมีดยาวๆนะครับเล่มนี้นะครับ ตอบสนองทุกความต้องการนะครับใช้งานได้สารพัดประโยชน์ครับ สินค้าเรารับประกันการใช้งานและความพอใจให้ตลอดชีพนะครับหากมีปัญหาอะไรส่งซ่อมส่งเคลมฟรีนะครับหากซื้อไปแล้วไม่พอใจในตัวสินค้าเรายินดีเปลี่ยนเล่มใหม่ให้หรือคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับผม ต่อมาเล่มที่ห้านะครับใบมีดยาว สิบสองจุดหก นิ้วนะครับ ด้ามยาว หก นิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วสันกกหนา ห้า มิลไล่ระดับนะครับผมนะครับ อ่าสวยงามมากครับ ทั้งห้าเล่มนะครับเป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบสปริงห้าหนึ่งหกศูนย์นะครับ ขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันอบคืนไฟสองรอบนะครับด้ามและฝักทำจากไม้ประดู่นะครับเข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่นะครับปักหมุดด้วยมิเนียมนะครับผมนะครับ อ่าเสนอขายในราคาเล่มละ แปดร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับปกติขายที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับนี่นะครับสวยงามมากนะครับถ้าใดสนใจทักปิดได้เลยนะครับที่เบอร์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับขอบคุณครับ